ใช่
ตึมตึมตึม
หนึ่งสอง คู่ค่ะ ไหนไหนในมือมีเท่าไหร่
หนึ่งค่ะ
หนึ่งเอาให้เขาไปสองค่ะ ร้องทำไม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่
Squid Game
เก
Squid Game งงว่ามีคนกราบ
ม
Squid Game อีกแล้วนะคะ
ค่ะ
ด่านนี้นะคะผู้เข้าแข่งขันของเราจะต้องมาเล่นอันนี้ลูกแก้ว
เกมลูกแก้วค่ะ
ลูกแก้วก็คือมีเล่นได้หลายอย่างวันนี้เราจะเล่นเป็นเขาเรียกว่าทายเอ่อทายคู่ทายคี่ใครหมดก่อนก็จะโดน
ถ่ายคู่ถ่ายกี้อ่ะ ยิงด้วยปืนวิปครีมเหมือนเดิมนะคะเฮ้ยรู้สึกแย่ครั้งที่แล้วเป็นตัว
ด้วยปืนวิปครีมอีกแล้วอ่า
A I O U ไม่โดนแต่ครั้งนี้ต้องโดน
อ๋อคนใช่ใช่แต่ว่าบอกว่ายิงเนี่ยเราจะไม่ยิงตัวแล้วเดี๋ยวจะยิงที่หน้าเลยเพราะว่าเขาบอกว่าถ้ามันโดนแก้มก็จะเลียแบบเขาเลยใช่ป่ะ
เฮ้ยมัน
ตอนนี้นะคะทุกคนได้ลูกแก้วเอาหล่นคนละสิบลูกนะคะเก็บรักษาไว้ให้ดีแล้วเดี๋ยวทายนะวิธีการทายก็คือเดี๋ยวเราจะจับคู่เล่นเป็นคู่คู่ใช่ไหม
นี่ค่ะ
จับคู่
อ่ะได้แล้ว พี่สายกับพี่แล้วก็พี่สายกับครับ เป่ายิงฉุบค่ะถ้าใครชนะจะได้เลือกก่อนว่าจะเล่นก่อนหรือเล่นหลัง
อืม
โอเคค่ะ
อ่ะ
โอ้ย
เป่ายิงฉุบ
อ่ะพี่สายชนะ
โอเคครับเริ่มก่อน
ครับเริ่มก่อนผู้คุมจะเตรียมปืนไว้เลยไข่ลูกแก้วหมด
เฮ้ยโอ้โหเขามีดาบ
เออดับอะไรล่ะ
เฮ้ย
นี่ก็เสียวมากเลยนะคะ
เราอยู่กับเขา
เอาเริ่มเริ่มเอาหนึ่งสองสาม
เอ้ยทายก่อนทายก่อน
ไม่ใช่อย่างนี้
ทายก่อน
คือครับจะต้องเป็นฝ่ายทายพี่สายว่าในเนี้ย odd or even even โอเคอ่ะ
อีเวน
คือ
คือคู่
โอ้
คู่
พี่ชายพี่ชายต้องเปิดพี่ชายต้องเปิด
อย่าใส่ ครับไม่ต้องเปิดพี่สายเป็น
คู่ใช่ไหม
อ่าหนึ่งสองสาม พี่สายขี้ฉะนั้นครับแพ้ครับจะต้องเสียลูกแก้วเท่าจำนวนที่พี่สายอยู่ในมือพี่สายคือสามลูก
สามลูก
เออไปแล้ว
เอ้ พี่สายบอกว่าพี่สายไม่มีดวงแต่พอเล่น
ตอนนี้พี่สาย
เฮ้ย
กับ
เอ้ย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 เย็น
โดนขโมยด้วยค่ะโดนขโมยด้วยค่ะ
เออ เอออย่านะอย่านะครับ
เอาเอาเอา ดูในหนังมาใช่ไหมเนี่ยขโมยเลยใช่ไหม
หนึ่งสองสาม
คู่
แบมือ คู่ อ่ะพี่ฉะนั้นพี่สายเปิดมามีเท่าไหร่สี่ ครับต้องให้พี่สายสี่อัน
โอ้ my god
โดนแน่แน่
นี่จะบอกว่าปกติวิจัยไม่เคยมีดวงด้านเดาเลยเฮ้ยโดนขโมยอีกแล้ว
หา เออแต่พอเล่นกับเขา พอเล่นกับเขาพี่สายดวงพุ่งเลย
ครบยังครบยังครบยัง
สี่หกแปดโอเคค่ะครบค่ะ
โอเคครบแล้ว
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
ต่อไป
ครับ โดนยิงแน่
เฮ้ยครับเลยแค่สามลูกเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยแหบ
พร้อมยังหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ จะจะบอกให้นะถ้าป๋าเป็นพี่ตายนะป๋าลงสามลูก
ทำไมอ่ะ
เออ คาคาคาไม่ตายเลยไง
เอาไม่เอา
เออรู้ไหมครับ
ลงไปแล้ว อ่ะครับเร็ว
เนี่ย ชะตาชีวิตหนูอะ
คู่หรือขี้
ตายแน่คราวเนี้ย
คู่หรือขี้
ออส
ออสขี้อ่ะพี่ชายหนึ่งสองสาม
I'm so sorry
อ้าวผิดเอามาสองเมตร
โอ้
ยาฮู ก็เขาเหลือเท่านี้เขาว่ามันมีก็
เออมันก็ต้องเป็นขี้
ใช่ไงเพราะว่าคนที่เหลือเม็ดหนึ่งก็ต้องเครียดนะเครียดนะ
แล้วต่อไปตาพี่ชายก็ถ่ายด้วย
เครียดนะยังไงยังไง
พี่สายทายพอเป็นพิธี
ขี้
เอ้
ขี้อ่ะ
ย
ยังไงวิปครีมรสชาติอร่อย
เย้
อ่ะ
ยังไงวิปครีมก็อร่อย
คนที่ได้กินวิปครีมคนแรกคือครับ
ครับ
แหมถ้าทรายใจดีหน่อยต้องต้องแกล้งนะแกล้งเป็นคู่อืม
แกมันคู่ พี่สายบอกว่าจะทำเพื่ออะไรคะหนูก็เริ่ม ปืนวิปครีมพร้อมแล้ว
เจ็บ มือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวห้ามเจ็บนะทุกคนโดนนะ
อ่ะ
อื
ไม่เจ็บ
มไม่เจ็บไม่เจ็บ
งั้นไม่โดนแน่เพราะว่ามันไม่เจ็บ
เฮ้ย
อ่ะมันต้องดึงก่อนนะ
เออ
ดึงแล้วดึงแล้ว
ดึงอ่ะยิงได้เลยเหรอเอาพิมพ์หลบเลยนี่ถ้าหนูหดเสื้อหนูจะเลอะ
เจ็บไหม
อืม
ไม่เอาไม่ชอบเจ็บ
กากาหน่อยกากาหน่อย
คือ มันไม่เจ็บแต่เขาเสียวหลับตาหลับตา
โอ้ย
ไม่เจ็บเลย
ไหนแล้วตรงไหนเอ้ย
เลอะนิดเดียว เอากินเข้าไปด้วย เอ้ย คู่ต่อไปนะคะระหว่างพี่ชายกับน้อง
นี่
ป้ายิงฉุบ
ต่อยิงฉุบค่ะ
ยิงจุ๊บ
หอมวิปครีมมากอ่ะใครชนะอ่ะไม่ได้มอง
พี่สายเริ่มก่อน
อ่ะพี่ชายเริ่มก่อนนะอ่ะก็คือพี่ชายจะเป็นคนทาย
อ่ะ
น้องพิมพ์โอเคอ่ะหนึ่งสองสาม
หมดเลยหมดเลยทีเดียว
อะไร
คู่คู่
เต็ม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 
ขี้
อ้าว
อ้าวสามเท่ากันอ่ะฉะนั้นพิมพ์ได้ของพี่ชายไปสอง
กี่ลูกนะ
สามลูก
สามลูกโอ้
ขี้ค่ะ
อืม อืม
โห
ดังก๊อกพี่สายจะกรอก
เพื่ออะไร
เกร็งมาก
เพื่ออะไรเนี่ย
น่ากลัวมากอ่ะอ่ะขี้หรือคู่
อ่ะ
คู่อ่ะเฉลยคู่ ทีนี้น้องพิมพ์ก็จะได้ตามจำนวนที่น้องพิมพ์เดิมพันในมือ
โบไม่น่าเอามาแค่ลูกเดียวเลยอ่ะ
น้องพิมพ์กำมา
ลูกหนึ่งลูกโถเอ้ย
เขาเรียกว่าป๊อตนะแบบนี้ได้ลูก
อืม
อะไรใครป้อนไม่มี
เดียว อ่ะ
เออจะจะหยิบไม่ขึ้นอ่ะ
เอาเอาออกมาสิหนึ่งสองสาม
อ๋อแต่ว่าเยอะแสดงว่าเยอะ
ขี้ขี้อ่ะพี่สายถ่ายว่าขี้นะคะน้องพิมพ์มี
เริ่มเริ่ม
หนึ่งสองสามสี่คู่ น้องพิมพ์ชนะฉะนั้นพี่สายเดิมพันกี่ลูก
ห้า
หนึ่งสองสาม
โอ้โห
เสียไปให้น้องพิมพ์เฮ้ย
ตายแล้วตาย
เหมือนกับว่าได้เยอะมากแล้วนะ
เฮ้ย
พิมพ์อ่ะ
นับไม่ถ้วนนับไม่ถ้วน
หนูมีกี่ลูกแล้วนะ
นับไม่ถ้วน
เดมเดมเดม
แล้ว
อืม
แล้ว
ขี้
อุ้ย
ทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะ
อ่ะพี่สายเปิด ขี้
โอ้
เฮ้ยมากระด้วงอ่ะ
มากระด้วง
ได้ได้กลับมาเท่าไหร่
ได้
เฮ้ย
หมดแล้ว
จริงเหรอ
พี่สายโดน
เดี๋ยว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  ขอเป็นครับได้ปะเขาเป็นครับ
ขอเป็นครับทำไมอ่ะ
เขาจับโจร
ครับอยากกินวิปครีม
โถ่
แล้วอ่ะเดี๋ยวหนูกันหลบก่อนเดี๋ยวว่ามาเกิดค่ะ
เป็นไงบ้างคะ นี่นี่เขาใส่นาฬิกาวัดความเต้นของหัวใจด้วยเท่าไหร่ตอนนี้
เฮ้ย
เมื่อกี้เก้าสิบสี่ค่ะ
เก้าสิบสี่ เต้นแรงมากอ่ะแล้วพร้อมยัง
เฮ้ย อ่ะ พี่สายกินหน่อย
โอ้ยตอนนี้จะโดนยิงร้อยหนึ่งแล้วร้อยหนึ่งแล้วหนึ่ง
อ่ะครับเดี๋ยวไปอ้าปากรอตรงนู้น
เออไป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 อ้าปากลองนี้เลย
เร็ว
ไม่ไม่ไม่
หนึ่งสองสาม อุ้ยป้าทำไมมันไม่ออกอ่ะ
เอา
<laughs>
เมื่อกี้กระสุนขัดลำกล้องนิดนึง
นี่ยิ่งตื่นเต้นใหญ่เลย
บอกว่าพุ่งไปร้อยยี่สิบชีพจร สองสาม
อุ้ยห้อยพระอะไรมา
เนี่ยมันติดอยู่ตรงเนี้ย
รอบสามรีบยิงเลยนะเพราะเดี๋ยวละลาย นะ
อ้าวออกไปแล้วเหรอ
เจ็บไหม
ไม่เจ็บไม่เจ็บออกไม่เจ็บเลย
ไม่เจ็บมาแล้ว โดนตรงนี้แต่ว่ามันเป็นยางนิ่มๆนะเอามาให้ดู
อ๋อ
นี่อย่างนิ่มๆไม่เจ็บ
เอามาให้ดูแบบนี้ไม่เจ็บเลยเพียงแต่ว่ามันจะเสียวไว้นั่นเองใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวแชมป์ของแต่ละสายจะมาเจอกัน
อ้าวอ้าวอ้าว
พิมพ์กับพี่สาย
นึกว่าจบแล้วเหรอ <laughs> เอาลูกแก้วเหลือแค่สิบลูกพอมา
เป่ายิงชุบยิงชุบยิงชุบ
ยิงจุบ หนึ่ง
อ่าพี่ชายพี่ชายก่อนโอเค อ่ะเอาทีเดียวสิบลูกเลยเกมเร็ว
เออเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ
ตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้น
อืม
ตื่นเต้นจัด
ถือว่ามากระดวง
หนึ่งสองสามอ่ะพิมพ์ทาย
ว่าอะไร
ยังไม่ได้โดนเลย อ่ะ ทาย <laughs> อะไร
อะไรคะ
เปลี่ยนใจเปล่า
ไม่เปลี่ยนใจ
ชัวร์เปล่า
เฮ้ยทำไมทำหน้าไงพี่ชายจะเป็นกลง่ายนะ
แน่ใจเปล่า
เอาขี้
คนเลย
อ่ะขี้พี่ชายแบ สามลูก ลูกฉะนั้นขี้น้องพิมพ์ชนะน้องพิมพ์เดิมพันเท่าไหร่
สี่
สี่พี่ชายต้องให้น้อง้พิมพ์สี่ลูกเอา
โอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสุดยอดว้า
เร็วเร็วเร็ว
โอ้โห
ว
ได้ใจได้ใจอ่ะน้องพิมพ์กินไปแล้วสี่ลูกนะคะต่อไปพี่สายทายอ่ะ
อ่ะ ตื่นเต้น
หนึ่งใส่เร็ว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  อ้าวพี่สาย
ขี้
ขี้ อ่ะน้องพิมพ์ขำทำไมขำทำไม
ไม่มีอะไร
อย่าบอกนะ
หนึ่ง ว่า หนึ่งสองสามสี่สี่คู่นะคะฉะนั้นพี่สายเดิมพันไว้สามอ่ะน้องพิมพ์ก็คือได้ของพี่สายไปสามโอเค
สาม ได้สาม เฮ้ยอย่างดีอ่ะ
ถูกไหมเราเล่นถูกไหม
ครบแล้ว
เอาได้ถูกไหม
ถูกสิ
ถูกไหม
กรรมการ
กรรมการงงไอ้เรื่องเดิมพันมาก
กรรมการถามใครอ่ะ
ถูกถูกแล้วถูก
อ่ะถูกถูกแล้วกันอ่ะไม่รู้ไม่เป็นไรอ่ะต่อไป
เดี๋ยวนะใส่น่าจะเหลือสักหนึ่งถึงสองนะ
เฮ้ย
นี่ไง
เหมือนเอาไปแล้วตั้ง
ใช่ไหม
ไม่ไม่เอาไปแล้วสองรอบรอบละสี่กับสามเจ็ด
สี่สามเจ็ด
แม้ว่าเหลือแค่สามไม่รู้เหมือนกันเดาเอาอ่ะเอาพี่ชายออกมาสิ
อืม
อ่ะ
เฮ้ยสังเกตในกระเป๋าอ๋อโหก็ปิดเอามือปิดนะ
เขาปิดไว้ปิดไว้
อืม
อ้าวทาย คู่ พี่ชายพี่ชายยิ้มแบบมีเล่นใน
พอ
กี่ลูกคะ
สามหนึ่งสองสามเสียไปพี่ชายสามลูกอุ้ยพี่ชายกู้สถานการณ์คืนมาได้
ใจสามลูก
เอ๊ะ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 
นี่ตัวเองได้เยอะเขาอยู่กู้แล้วได้แล้วอ่ะนี่ตอนนี้เกมเกมเริ่มเข้มข้นเพราะมีการพลิกไปพลิกมา
พี่ชายให้หนู
คู่
คู่ เดี๋ยวทำหน้าแบบ
หนูไม่มีทำ
ไม่ใช่ชัวร์
ทำหน้าพิรุษอืมเงี้ยไม่รู้คืออะไรนะ
หนึ่ง สอง
สองสาม หนึ่งสองสามขี้ ชนะน้องพิมพ์ชนะน้องพิมพ์ชนะพี่ชายเบสเท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่เสียสี่ลูกให้ น้องพิมพ์ไปอีกแล้ว เมื่อกี้ได้มาสามตอนนี้คืนไปสี่แล้วนะ
เอ้ ว้า วเย้
โอ้อ่ะใช่
เอ๊ ขี้
ขี้นะคะ ดูพี่ชายทำหน้า
ก็อักกวนยังไงไม่รู้
โดนแน่ อ่ะหนึ่งสองสามเปิด
พร้อม
คู่หนึ่งสองคู่ ฉะนั้นพิมพ์เบสที่หนึ่งพิมพ์ต้องให้พี่สายสองเม็ดอ่า
สอง
สองเม็ด
นุ้ย
หุยมันเกมพลิกอ่ะเร็วๆ
แม่
เกมพลิกไปพลิกมา
โอ้
ตอนนี้นะคะ กรรมการเองก็จำไม่ได้แล้วว่าใครมีมากน้อยกว่ากัน
โอ้โอ้
ทายค่ะ
เฮ้ยพี่ชายต้องทายหนูสิคะ
พี่ตาย โอเค
เออพี่ชายทาย
คู่
คิดทำไม
คิดทำไม
ฮัลโหล
โดนแน่พิมพ์ หนึ่งสองสามสี่คู่ พี่ชายกลับมาแล้วนะคะ
อ่ะเดี๋ยวพี่ตายไปเท่าไหร่พี่ตายไปเท่าไหร่
หนึ่งสองสามสี่
สองสามสี่
สี่
ชนะน้องพิมพ์ก็เสียไปสี่นั่นแหละสี่ลูกหูพิมพ์สถานการณ์ของ
ว้า
เฮ้ยทำไมอ่ะ
หนู เหมือนจะแย่ย่ำแย่
ย่ำแย่ย่ำแย่
เฮ้ย
นี่พี่สายก็เต็มกระเป๋าแล้วนะ
โอ้ โอ้
อืมใช้จิตวิทยาก่อนค่ะ
จิตอะไรนะ
จิตวิทยา
พิธีวิทยาเลยนะพิธีวิทยา
อ๋อ อะไรคะ <laughs> มี
ไม่ฟังหรอก
มีพลายกระซิบนะคะ
ขี้ขี้
ขี้ อะขี้ อะขี้พี่สาย
ตึมตึมตึม
หนึ่งสองคู่ คู่ค่ะอันไหนไหนในมือมีเท่าไหร่
หนึ่งค่ะ
หนึ่งเอาให้เขาไปสองค่ะ ร้องทำไม
สองเอาไป
ขอบพระคุณคร
หมดยังัเนี่ย
บ
ยังยังเหลืออีกเหลืออีกนิดนึงเอง
อ๋อนึกว่าหมดแล้ว
ขี้
<laughs> ดูแววตาดูแววตาพอเขาบอกว่าขี้แววตาแบบ
ไม่ใช่แน่เลยน้องพิมพ์ชอบโกหกพี่
เฮ้ยไม่ไม่
ไม่ใช่
ตาย
เขาไม่โกหกหรอก
อ่ะ
นะ
เออเขาเก็บอาการไม่อยู่
หนึ่งสองสาม
หนึ่ง เอาเมื่อกี้ถ่ายอะไรนะ
ขี้ขี้
อ้าวถูกต้อง
หนึ่ง
ดูไหม
หนึ่งลูก
ดูไหม
ถูกต้องอ่ะดูดิพี่สายเขาเดิมพันเท่าไหร่
แทนแทนแทน
สาม เอามาเร็วหนึ่งอ่ะ
สองสาม
เฮ้ยน่าจะหมดแล้วนะ
สาม เฮ้ย
หมดยัง
พร้อมโอ้
ยังยังมีอีกเต็มเลยอ่ะเอ๊ะทำไมมันเยอะ
ไม่แต่มานิดเดียว
ดูหน้าน้องพิมพ์
นั่นมันดังกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอ่ะต่อไปหนึ่งสองสาม
เฮ้ย
อะไรเดี๋ยวคนเนี้ย
น้องพิมพ์ไทย
เอ่อเดี๋ยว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 ขี้
ขี้พี่สายเปิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มั่นใจเลยอ่ะ
ไม่ได้ทายไปแล้ว
แทนแทน
หนึ่งสองสองคู่นะคะ
โอ้ย
มาสองเหมือนกัน
สองน้องพิมพ์มีสองเหมือนกันหนึ่งสองให้เข้าไป
หนึ่งสอง
น่า
พิมพ์ใกล้
เฮ้ย
น่าจะเหลือหนึ่งแล้ว
แล้ว
มีเหลือหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
มี
อ้าวทายพี่สาย
ขี้
ขี้ดูทำหน้าดิเก็บอาการไม่อยู่ เก็บอาการไม่อยู่
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวหนึ่งสองคู่นะคะ
อ้าวแล้ว acting เหรอเมื่อกี้
acting acting อ่ะพี่สายพี่สาย
โอ้โหเห็นไหมเริ่ม acting แล้ว
อืม
ทำ
อ่าหนึ่งสองเหมือนกันอ่ะอุ้ย
หนึ่งสอง คู่
เกมพลิกไปพลิกมา นะอ้าว
เอ้า สั่นเลย
อ้าว เอ้ยใครทาย
หนู
จิ๋ว
เออจิ๋วทาย
ไทย คู่
โคกับพี่ชายพี่ชายพี่ชายบอกนี่กำมาเต็มมือเลยป่ะอ่ะเปิดเปิดค่ะไม่ใช่พิมพ์
โอเคโอเค ดึมพาม
หนึ่งสองสามขี้ค่ะพี่ชายชนะอ่ะพิมพ์แพ้มาสามเหมือนกัน
สาม
อ่า
หนึ่งสองสาม
อือ
สามลูกนะคะ
อือฮะ
ไปแล้วครับไปแล้วเมื่อกี้ได้มาเท่าไหร่นะ
ได้มาสองได้มาสองได้เอาคืนเขาไปสาม
ว้า ว เหลือเยอะเปล่า
ช่วย
อ่ะทายที่แม่บอกว่าทายเพราะแม่ไม่รู้ใครต้องทายจำไม่ได้ใครต้องทาย
พี่สายต้องทายหนูค่ะ
ขี้
ขี้
แสดงว่าเนี่ยพี่ใจเริ่มไม่รู้เรื่องแล้วนะ
ทำหน้านะ
เปลี่ยนใจไหม
อ่ะ
ไม่เปลี่ยน
เปลี่ยนดิ
ขี้นะคะ
แสดงไหมเนี่ย
ต้องขี้นะพี่สายถึงจะชนะอ่ะเปิดมือมา
อื
พี่
ม
หนึ่ง พี่สายชนะอ่ะพี่สายเดิมพันมา หนึ่งสองสาม
สองสาม สาม
ฉะนั้นพิมพ์ต้องให้พี่สายไปสามลูกถูกไหม
ซึ่งแปลว่ามีไม่ถึงใช่ไหม
ถูกต้อง
ไม่ถึง
ว้า
สาม
มีถึงเหรอแล้วหมดยังอ่ะ
แล้วไม่เหลือ
เหลือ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 
ว้า
ให้กรรมการดูก่อนให้
เหลือ
ใคร
กรรมการดูก่อน
เออเหลือเหลือถ่ายให้ถูกนะไม่งั้นน่ะจบแน่
ก็แค่
อะไร งงแล้วบอกต้องขี้เอาคู่หรือขี้
คุย
คุยคุย เดี๋ยวโดนเอาคู่หรือขี้
เอาอะไร
นิสัยไม่ดี
คู่คู่
คู่นะคู่อย่างนี้นะ
แน่ใจไหม
ไงอะนะ
ทำไมพี่สัตว์ดูทำไมด้วย
หนึ่งสองสามปั๊ม
พิมแพ้แล้ว แพ้แล้ว
หมดแล้ว
อย่างนี้อย่างนี้จับไว้จับไว้เร็วจับไว้จับไว้มาเร็ว
ไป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 ไม่มีแล้ว
จะต้องเข้าสู่แดนประหาร
ครั้งที่แล้วยิงพี่ใจไว้
อ๋ออ๋อใช่ใช่
อ่ะ เข้าสู่แดนประหารค่ะ
เฮ้ยแม่จับใจหนู
เดี๋ยวเอาที่วัด
พี่ชายบอกเกมที่แล้วที่เนี่ย เอ ไอ โอ ยู เด็กจิ๋วเป็นยิงพี่ชายไว้
เออยิงทุกคนเลยอ่ะยิงทุกคน
กำตอบสนอง
ใช่
เลยอ่ะ
อืม
คราวนี้หนูต้องโดน
อุ้ยใจเต้นแรงบบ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 บอย่างนี้เลยอ่ะมา
ปิดหน้าได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ปิดหน้ามันก็
มามา
อะไรทำอะไร
กลัวมันเข้าหู
ไม่เข้าแม่เลงแล้วไม่เข้าหูนี่เดี๋ยวมันละลายหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวละละ
หมดออก
เออ เป็นเป็นก้อนเลย
เป็นก้อนเลย เป็นก้อน เป็นก้อนเลย
เออ
อ่ะ
อ่ะอ่ะหมดแล้วผู้ชนะคือ
สรุปผู้ชนะเลิศก็คือ
อ่ะได้วิปครีมกลับไปกินแล้วกัน
ไม่เอา
เอาโดนขับแย่งแล้ว
ขับแพ้ที่สุด
โอ๊ยปวดท้องเลยค่ะ
อ่ะโอเคอ่ะลากันไปก่อนนะคะ
สำหรับคลิปนี้นะคะก็บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย
บ๊ายบาย